พระเจ้าทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก และสรรพสิ่งในนั้นทั้งหมดด้วยฤทธานุภาพแห่งพระวจนะของพระองค์ พระองค์เพียงแค่ตรัสทุกอย่างก็บังเกิดขึ้น พระวจนะของพระองค์มีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ไม่ว่าในขณะนี้ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรก็ตาม เมื่อใจของคุณเชื่อมต่อกับพระวจนะของพระเจ้า เราจะปลดปล่อยชัยชนะ อิสรภาพ และจุดประสงค์ออกมา ซึ่งพระเยซูได้จ่ายราคาแล้วที่บนกางเขนนั้น หลักสูตร Emmaus จะเปิดเผยและเตรียมคุณให้ได้รับประสบการณ์แห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยพลังแห่งถ้อยคำของพระเจ้า ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ และเตรียมพร้อมที่จะเดินอยู่ในทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้สำหรับคุณผ่านการงานแห่งการไถ่ของพระเยซูคริสต์
God created the heavens and the earth and all there is in it by the power of His word. He simply spoke and everything came into being. God's word has the power to reshape your life no matter where you are. When your heart connects with the word of God, it will release the victory, the freedom, and purpose which Jesus had paid for at the cross. Emmaus Bible Course provides an opportunity for you to experience the life-transforming power of God's Word. Register today and get ready to walk in all that God has prepared for you through the redemptive work of Jesus Christ.